กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า เฟี้ยวฟ้าวซิตี้นะครับผม map นี้เป็น map ขับรถกระบะซิ่งเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเพิ่งเข้าเกมมามันก็จะมืดเลยชิบหายเอ้ยนะครับผมคือ map นี้เนี่ยมีน้องบอกให้ผมลองมาเล่นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับผมแต่คือช่วงนั้นมันจะปีใหม่ผมก็เลยไม่ได้มาทำอ่ะ ก็ หลังจากปีใหม่เราลองมาลองทำกันนะครับผม map เฟี้ยวฟ้าวซิตี้มีอะไรที่แตกต่างจาก map อื่นบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกัน คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรที่แบบว่าน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับผมที่เคยรีวิวไปนะครับ คือเดี๋ยวโอเค อันนี้จะเป็นจุด spawn นะครับผมเราก็จะ spawn มาตรงปั๊มน้ำมันนะฮะปั๊ม พี ที ที Station นะครับผมนะฮะ ก็อันนี้เป็น Amazon นะครับผม Amazon คือผมค่อนข้างจะเกะกะไอ้อันนี้มากเลยทุกคนเห็นไหมไอ้ที่อยู่ขวามือเนี่ยเออมันรู้สึกว่ามันเคียงตาไงไม่รู้ ครับมันเคียงแบบเออช่างมันไม่เป็นไรนะครับผมอุ้ยทุกคนครับนี่คือ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น คือ map อื่นนี่คือเซเว่นจะไม่มีของข้างในแต่ map นี้คือดูเฮ้ย ถ้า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 มีเสียงตื้อๆนี่คือแบบ เหมือนมากเลยนะคือเซเว่นทำออกมาดีนะทุกคน แต่ผมรู้สึกว่าเซเว่นมันเล็กไปหรือเปล่าวะ <laughs> เซเว่นแบบประหยัดงบนะฮะโอเคผมเดินเข้าไปป้าแบบซี่โอ้โหมี โอ้โหผมอยากกินน้ำเอาเพซซี่นะเอาเพซซี่เพซซี่ใส่น้ำแข็ง อ่ะแซ่บหลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ คนขาย คีซี่หนึ่งสี่หนึ่งสองอ๋อนี่คือคนขายสวัสดีครับคนขายครับ ผมเอาน้ำแก้วหนึ่งครับปี้มันหยิบได้บ่หยิบบ่ได้นะฮะถ้าหยิบได้มันก็จะสมจริงเกินนะครับหลังจากที่หยิบแก้วมาแล้วก็มาวางตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ให้เขาคิดเงิน คิดเงินเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับผมสี่ทุ่มหรือสี่โมงเช้าวะน่าจะเป็นสี่ทุ่มนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืน นะฮะแล้วเราก็ทำการออกจากเซเว่นไปนะครับผม ตอนนี้เราไม่มีรถอะไรเลยแม้แต่คันเดียวเดี๋ยวผมขอรีวิวสถานที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะฮะคือตอนนี้มีคนออนไลน์แค่ผมคนเดียวนะครับ เฮ้ยนี่มันจะเช้าแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้ดวงจันทร์มันเพิ่งจะขึ้นมันเพิ่งจะมืดนะครับผมโอเค ไหนดูซิตรงนั้นมีสนามเด็กเล่นอันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับผมข้างหลังเราเดี๋ยวเราวิ่งไปดูที่สนามเด็กเล่นสักหน่อยนะครับผมหุยเฮ้ยแบบนี้ค่อนข้างจะแบบว่าใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต้นไม้สวยนะต้นไม้แบบนี้ผมว่ามันสวยดี เดี๋ยวเราไปแบบว่าปีนเล่นสนามเด็กเล่นสักหน่อยเล่นเป็นเด็กเลยทีเดียว <laughs> เอา แล้วทำไมหัวมันมุดมาแบบนี้วะเนี่ยกระโดดขึ้นเออ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้โอ้เล่นเป็นเด็กเลย นี่แค่แต่งตัวมาก็ปัญญาอ่อนมากแล้วนะครับผมดูแค่การแต่งตัวก็ปัญญาอ่อนมากแล้วนะฮะไม่ต้องสงสัยนะว่าแบบจะปัญญาอ่อนขนาดไหนถึงมาเล่นแบบ สนามเด็กเล่นนะจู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 นี่อุ้ยอันนี้มันสามารถแบบขี่ได้จริง อันนี้สามารถขี่ได้จริงกระโดดชึบ เอา เฮ้ยอันนี้เล่นได้ว่ะเล่นได้มันต้องมีสองคน นี่เล่นคนเดียวก็ได้ต้องเหงาขนาดไหนถึงมาเล่นสนามเด็กเล่นคนเดียว ต้องเหงาเบอร์ไหนวะเนี่ยนะฮะต้องเหงาเบอร์ไหนถึงมานั่งเล่นคนเดียวได้เนี่ยเออแล้วก็สนุกเฉยตามจริงนะฮะสนุกเฉยนะเล่นคนเดียวก็สนุกเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนมาดูรถในแบบนี้รถในแบบนี้มีรถอะไรที่แบบว่าแปลกตาเราบ้างนะครับ เริ่มจากการกดอันนี้ขึ้นมา spawn โอ้ยดูทุกคนดูเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะรถนี้คือแจ่มมากเลยนะครับคันแรกอิซูซุคันสองอิซูซุคันสามนิสสันสกายไลน์นะครับที่มีรถตู้ด้วยเหรอนี่มันรถตู้อินโดป่ะ รถตู้อินโดอะไรแบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอเดินลงไปดูข้างล่างไม่มีอะไรแล้วนะครับมีประมาณสี่แถวนะฮะแถวที่สี่มีคันเดียว แถวที่สี่มีคันเดียวเราเริ่มจากแถวผมอยากลองขับรถตู้คันนี้ดูอะไหนลอง spawn ออกมาสิ เอ้ยไม่ใช่รถตู้นี่หว่านี่มันรถบัสนี่หว่าโอ้ยไฟซิ่งด้วยติดมิชลินมาแปดตัวเอ้ยไม่ถึงแปดนี่หว่าเท่าไหร่วะห้าหกเจ็ดแปดเออแปดตัวนี่หว่าถูกแล้วนะครับ โอเคเอ้ยเดี๋ยวเหมือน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 ไอ้นั่นมันจะทะลุออกมา ดูป้ายไฟทะลุรถ <laughs> โอเคฮะขึ้นไปเลย นี่ทุกคนได้ยินเสียงเปล่าไม่รู้นะอุ้ยมีเสียงตัวรถนึงสมจริงด้วยนี่เป็น วี ไอ พี เลยนะครับปรับเป็นกิโลเมตร โอเคทางนี่ผมไม่รู้ว่ามันยาวแค่ไหนเปิดไฟได้ปะ เปิดไฟไม่ได้นะครับผม มันน่าจะออโต้ไฟหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้นี่คือมาสุดแล้วนะครับอันนี้คือสุดแล้วนะ ไม่มีระบบเรดิโอด้วยแต่เราไม่เปิดนะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ มีแต่ปะ ไม่มีแต่นะครับ เราลองซิ่งดูสิ เอาว่า รถบัสตึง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 ไปรถบัสตึงตึงไปแต่เสียงค่อนข้างแบบเบามากเลยครับทุกคน คือแบบมันไม่ใช่ว่าแบบผมเอาเอาเสียงในเกมขึ้นน้อยนะแต่คือแบบเสียงรถมันเบาเกินอะไรแบบนี้นะครับผมว่าผมเปลี่ยนรถขับดีกว่าป่ะ มันเบาเกินนะครับผมเดี๋ยวเราจะขับเป็นรถกระบะอิซูซุซิ่งดีกว่า เอ้ยข้อคันนี้สวยว่ะ ข้อคันนี้คือแจ่มมากเลย อุ้ย ใส่ปรับเกียร์ได้ปะ manual manual อะไรแบบเนี้ย manual มันต้องเป็นอะไรวะ เอส ที ถูกปะ เฮ้ย โอ้ยคันนี้โอ้ทุกคนดู map นี้คือควันดำคือดีมากเฮ้ยโมเดลรถคือคือสวยมากเลยอะแต่ผมเกะกะไอตัวขวามือมากเนี่ยถ้าเอาออกไปได้คือแบบจะดีมากเลยนะครับ map จะสวยขึ้นมากเลยตอนที่เราเล่นนะครับ โอ้ยสับสอง สับสามฮะ สับสี่ สับห้า เฮ้ยมันว่ะมันมันมันสับมันแบบนี้สับมัน เอาเฮ้ย <laughs> ไอผมก็นึกว่ามันจะแบบว่าทำระบบกั้นถนนไว้ที่ไหนได้นะฮะโดดลงแมปกันเลยทีเดียวเซียวแม่ วืดเลย อันนี้คือระบบวาร์ปไปไหนอาชีพเป็นระบบอาชีพด้วยนะครับผมแต่ผมกดไปแล้วทุกคนผมกดไปแล้วมันก็ไม่ขึ้นอะไรมาให้ผมกดเลยนะฮะ เนี่ยมันเลือกอาชีพไปได้มันมีเงินด้วยแต่ผมไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองขับกระบะซิ่งใหม่ดีกว่า เออทีนี้ผมต้องคอยระวังละว่าแมปมันไม่มีระบบกั้นนะครับผม โอเค ไปทำไมผมรู้สึกว่ามุมกล้องแมปมันแปลกๆกว่าทุกคนทุกคนรู้สึกเหมือนผมปะ มีไฟเลี้ยวปะไฟเลี้ยวไม่มีนะครับแบบนี้ไม่มีไฟเลี้ยวมีไฟแบบรถเปล่าไฟรถก็ไม่มีแต่ก็ไม่มีนะครับผมไม่มีไม่มีหาเหวอะไรเลย <laughs> ไม่มีหาเหวอะไรเลย สามสองหนึ่งโอ้โห คอกซิ่งวิ่งทำกิน นี่ เอ๊ะแต่ด้านหลังตรงนี้เขียนว่ารถซิ่งวิ่งทำกินนะเชียงใหม่ดีเซล ดี ซี ยู Shop ไปรุ่นสร้างตัวนะครับมาจัดจัดหนักจัดเต็มโอ้เบรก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 โอ้โหตรงนี้มันคืออะไรทางรถไฟ ที่มันคือทางรถไฟนะครับ แต่ข้างหน้าเราเหมือนจะยังสร้างถนนไม่เสร็จนะครับผมถนนจบแค่นี้ <laughs> ถนนจบแค่นี้เลยถามจริงตรงนี้เป็นคลองนะฮะ เหมือนว่าเราจะต้องวิ่งเส้นนั้นนะครับผมเส้นนี้เขาทำถนนยังไม่เสร็จนะครับอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ตรงนั้นน่าจะเป็นบ้านนะอันนี้มันคืออะไรโอ้โหบ้านคนรวยถามจริงโอ้โหมีแบบ อ่าคาแคร์อยู่ตรงหน้าบ้านตัวเองด้วยอะไรมันจะหรูหราอะไรขนาดนั้นนะครับถามจริงคือ เฮ้ยผมอยากให้เวลามันเป็นตอนกลางวันมากเลยทุกคนตอนนี้มันใกล้จะเช้าอย่างวะเนี่ย ตอนนี้มันกี่โมงแล้วทำไมดวงจันทร์หายไปไหนโอ้ดวงจันทร์เพิ่งจะอยู่ครึ่งหัวเองอีกนานกว่าจะเช้าทีเนี้ย บอกเลย เราเล่นกลางคืนไปก่อนละกัน ถ้าอยากให้มันเช้าก็ต้องตัดมาอีกทีรอให้มันเช้าทุกคน แล้วเราตัดมาอีกทีตอนเช้าเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะแบบว่าจอดแบบว่ายืนเท่ๆไว้ตรงนี้ ไหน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 ก็แบบมาจอดทั้งทีแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปจอดรีวิวไปเข้า market ดีกว่ามันคือร้านนี้อย่างวะ ไม่รู้ว่ามันเข้าไปได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ทุกคนได้ดู จอดหน้าร้านเลยนี่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูประตูไหนวะเนี่ยประตู อ๋อเข้าได้เลย อู้ว้าว อู้ทำดีมากเลยแบบนี้ดูดิ มีเสื้อผ้าวางขายนะครับผมนี่ อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าหมดเลย นะฮะแบบรถตอนนี้ล่าสุดกูมารีวิวเสื้อผ้าแล้วนะครับผม <laughs> ไปได้ทุกที่จริงๆเลยฝั่งนู้นเหมือนจะเป็นอาหารนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางนู้นกันบ้างแล้วกันนะครับผมเฮ้ยเดินมาทั้งทีตรงนี้เป็นร้านแว่นนะครับผมแต่ไม่มีพ่อค้านะพ่อค้าบอกอยากได้อันไหนหยิบไปเลย หยิบเอาอันนึงครับใส่กระเป๋าชุบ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  เหมือนแบบมาเดินห้างคนเดียวแบบรู้สึกวังเวงวิววิเวงไงไม่รู้ทุกคนครับไม่มีใครอยู่เลยเฮ้ยน้ำต้องกดน้ำไปสักหนึ่งแก้วเอาเอาอะไรดี มีแฟนต้าอยากกินสไปซ์ เอ่อเอาเป๊ปซี่แล้วกันนะครับโอเคชอบเป๊ปซี่นะฮะโอ้ตอนนี้ก็มีประตูทางเข้าตรงนี้ก็มีเหมือนกันเออเยี่ยมเลยอันนี้เป็นโซนผลไม้แต่ส่วนมากจะเป็นโซนเสื้อผ้าหมดเลยหรือเปล่าวะ อ๋อนี่ก็เป็นของใช้นะครับผมคือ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 เขาแค่วางโมเดลแต่เขาไม่ได้วางแบบว่าที่มันแบบขึ้นรูปว่าเป็นเป็นสินค้าอะไรบ้างอะไรแบบนี้ทุกคนเออนะครับผมคือก็มีแค่นี้อันนี้เป็นร้านอาหารหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผมไอ้ร้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านกินน้ำปั่นนะฮะ <laughs> ร้านกินน้ำปั่นนะมีขนาดนี้เลยเหรอถามจริงเหอะอันนี้เป็น สตาร์บล็อกนะครับผม ของจริงเขามีแต่สตาร์บัคอันนี้คือสตาร์บล็อกเออก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับแต่ติดลิขสิทธิ์นะอันนี้คือแบบระบบหลบลิขสิทธิ์ขั้นเทพนะครับสตาร์บล็อก <laughs> โอเคออกไปด้านนอกตอนนี้ก็จะเช้าอย่างวันนี้โอ้โหยังต้องรออีกนานเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่า ผมควรจะ skip ไปเลยทีเดียวตอนที่มันจะเช้าแล้วนะครับผมคือบรรยากาศมันมืดเกินนะฮะมันรีวิวรถได้ไม่ค่อยแบบ อ่าไม่ค่อยเห็นหุ่งสักเท่าไหร่นะครับเออไม่ค่อยเห็นหุ่ง <laughs> อะไรคือไม่ค่อยเห็นหุ่งวะ นี่คือในแบบนี้มีแค่ผมคนเดียวเว้ยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเห็นปะมุมขวาบนเห็นปะมีแค่ผมคนเดียวเออ รอให้มันเช้าก่อนแล้วทุกคนแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับ
A few moments later.
เอามาทุกคนครับตอนนี้ผมคิดว่าบรรยากาศมันก็ใกล้จะเช้าแล้วเลยนะครับผมตอนนี้เห็นไหม พระอาทิตย์เออไม่ใช่พระอาทิตย์พระจันทร์พระจันทร์กำลังจะลงไปเดี๋ยวเราไปรีวิวรถกันต่อดีกว่าเพิ่งจะรีวิวไปคันเดียวเองนี่คือคลิปแบบโคตรยาวแล้วนะคลิปนี้อาจจะแบบว่ายาวสักนิดนึงพี่ลองขับ จี ที อาร์ ดูไหม เฮ้ยบารมีพ่อแม่เอาจริง แต่ประตูฝั่งนั้นไม่มีหรือเปล่าอ๋อมีแต่มันว่ามันจะแบบบักๆนิดนึง ผมอะไรขวานะครับผม คุยเสียงคืออย่างได้วะ เสียงอย่างได้เลยนี่เสียงยังเหมือน จี ที อาร์ เอ้ยเอามาตึงๆโอ้ตรงนี้พอมาตรงนี้แล้วมันมืดตื้อๆเลยทุกคนครับ นี่มันจะเช้าแล้วเนี่ยแต่คือแบบยังมืดตื้อๆอยู่เลย เฮ้ยทางสุดเร็วเกินบางที เราต้องย้อนกลับไปทางตรงนี้ครับนี่ เราก็มาวิ่งเส้นที่มันมีฟุตบาทตรงนี้กั้นอยู่แบบนี้คือมันไปได้ยาวตรงนี้ตรงนี้ทางเส้นนี้ โอ้โหขอลองแซด จี ที อาร์ หน่อยแล้วกัน อุ้ยเท่าไหร่วันนี้เร็วอยู่นะ สองร้อยสามร้อยอุ้ยเบรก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 เฮ้ยเบรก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 เออ แล้วกูมึงจะให้กูตกแมปไปได้เลยใช่ไหมเนี่ย เออแล้วก็ต้องไป spawn เริ่มใหม่ตรงนี้พอดีเช้าพอดีเลย เช้าพอดีเลยไม่ขับแล้ว จี ที โอ จี ที อาร์ นะครับจะไปขับรถตู้นะครับผมนี่อุ้ยรถตู้ วี ไอ พี หรือเปล่าเนี่ยรถตู้ซิ่งด้วยทุกคนดูดูล้อล้ออย่างบางเลยเออ บอกกับเป็นแบบเฟี้ยวฟ้าวซิตี้ซะเหลือเกินนี่ เฮ้ยรถตู้คันนี้เท่ไหม เราไปขับมาจากฝั่งนู้นดีกว่าแล้วเราจะไป burn ยางมาจากฝั่งนี้อู้คนดำด้วยนะ รถตู้ ไฮเอช นะครับผม ไฮเอช ควันดำด้วยทุกคนอย่างเอาอย่างตึงอย่างเท่เลยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกเสาไฟเสาไฟ ต้อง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 ใช้เสาไฟในการเบรกช่วยนะครับไม่งั้นจะเบรกไม่อยู่อือ มาจอดตัวนี้เลย burn ยาง burn ยางไม่ได้เว้ยสามสองหนึ่ง ออกตัวยังอืดนะแต่พอรอบมาเท่านั้นแหละทุกคนดูความเร็วครับตอนนี้ครับขึ้นไปนะครับที่สองร้อยแล้วรถตู้บ้าบอคอแตกเลยวิ่งเร็วขนาดนี้ว่าจะถามจริงไปดี โอ้โห สามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ้ยมันก็จะแรงเกิน อุ้ยเบรกเบรกเบรกเราต้องใช้ระยะในการเบรกสักนิดนึงนะครับผมนี่ฮะวิ่งได้แค่นิดเดียวเองนะทุกคน map มันสุดแล้ว โอ้ยตรงนี้ระวังมันตกนะเออ ลบรถออกไปไม่ขับแล้วรถตู้นะครับจะไปขับกระบะซิ่งนะครับผม อันนี้เป็นเคอรี่นะครับผมกระบะเคอรี่โอ้เจ้ <laughs> คือ map ต้องต้องเข้าใจว่า map มันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์อะไรขนาดนั้นนะครับผมมันก็ยังมี bug เรียกได้ว่าเยอะเลย อันนี้คือควายซิ่งเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยควายซิ่ง ขี่ได้บอขี่ได้บอนี่ เอาวะ <laughs> เรียบร้อย ไอ้อย่างวะเนี่ยโอ้ยรถมันแรงเกินกลับออกมารถควายขี่ไม่ได้นะครับผมมันยกล้อนะฮะ เอออย่างห่าเลยวะเล่นเองหาเองนะครับ อย่างวะเนี่ย อันนี้อันนี้รุ่นอะไรวะ โอ้ย โตโยต้าโอ้โหทุกคนดูท่อแล้วท่อมอไซค์มาใส่หรือเปล่าเลยทำจริง หุย มีควันด้วย อย่างตึงอย่างตึงตัวตึงของจริง <laughs> ดูท่อแปลกไงไม่รู้อ่ะทุกคนฝนตกนี่คือน้ำเข้าเครื่องนี่คือจบเลยนะจบฮีจบหาเลยนะ ถอยถอยถอย โอ้ยควันดำนี่ก็ออกเยอะซะเหลือเกิน โอ้โหออกตัวรวบจัดจ้านโอ้มันเปิด traction control ไว้นี่หว่ามันก็เลยแบบออกตัวไม่ดีไหนลองออกตัวใหม่สิอันนี้คือผมปิดแล้วนะอันนี้คือผมปิด traction control แล้วมามาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โหเห็นปะออกตัวคือจี๊ดจ๊าดมากกว่าเดิม เพราะว่าเราปิด traction control ระบบกันสั่นนะครับมันก็ออกตัวแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยตอนนี้ดูดูโคตรซิ่งโอ้โหทิ้งควันดำไว้ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับผมคือควันไม่หายนะเออควันไม่หาย <laughs> อย่างวะนี่ อย่างวะนี่เออ พอแล้วคันนี้ขับแค่นี้พอเดี๋ยวมันขับได้ไม่เยอะนะครับผมเฟี้ยวฟ้าวซิตี้นะฮะมีคันไหนอีกที่มันแปลกตาผมบ้างนะเฮ้ยคันนี้โอ้โหทรงเชงครับทุกคนก็มาทรงเชง <laughs> ทรงเชงก็มาไหนลองลองดูซิลองดูซิ โอ้ยโอ้ยจัดจ้านเราจัดจ้านกระบะทรงเชงอุ้ยอะไรวะนั่นมีไฟด้วย ปิด traction control ก่อนนะ โอ้โห จัดว่ะทุกคนจัดทรงเชงครับทรงเชงสามสองหนึ่ง โอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ จัดจัดจัดคันนี้คือถือว่าจัดอยู่ในระดับหนึ่ง เดี๋ยวฟ้าซิตี้ไอ้นี่ตึงนี่อย่างก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปรีวิวขับรถก่อนอีเบรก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  ต้องเบรกด่วนเบรกด่วนเบรกด่วนมันต้องใช้ระยะในการเบรกยาวนิดนึงเออ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย โอเค รอบกลับรอบกลับต้องมีรอบกลับด้วยนะครับผม โอ้ยออกตัวได้จี๊ดจ๊าดมากคือผมนี่ขนลุกเลยครับ ขนลุกเลยแรงเกินนะฮะทรงเชงด้วยเออ พอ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 ประมาณนี้ประมาณนี้พอประมาณนี้พอเอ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 า drift ได้ด้วยนะกระบะคันนี้มันจะตึงเกินไปหรือเปล่าพี่ถามจริงคือ ดูโช้คทะลุกระบะหลังขึ้นมาเลยนะฮะ เออไอ้ตัวนี้แบบดีมากเลย ไม่มีร้านโอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ร้านประจำที่เราชอบมากินนะครับ <laughs> โอเคทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับแมปเฟี้ยวฟ้าวซิตี้นะเออ ก็เอาไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมแมปนี้มีระบบถ่ายรูปด้วยดื้อดูเป็นไง ระบบถ่ายรูปด้วยตึงๆตึงๆบอกเลยว่าตึงๆทรงเชงทรงเชงก็มาเออ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับแมปเฟี้ยวฟ้าวซิตี้นะครับผมทุกคนฮะลองมาเล่นกันดูนะครับผม <laughs> แมปมันก็ค่อนข้างแบบแปลกๆนิดนึงอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ